หวัดดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม SAOIF นั่นเองนะครับ ก็อยู่กับการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ สิบห้า นะครับเดือนมีนาคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดต patch ในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็เดี๋ยวขออัปเดตเรื่องของอาการก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็ตามที่ท่านผู้ชมนะครับได้ยินส่วนของเสียงเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือเสียงแหบด้วยส่วนหนึ่งด้วยเนาะนะครับ ก็คือผมอะไม่สบายนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังรักษานะครับ แล้วก็ค่อยที่จะดีขึ้นแล้วแหละเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็พอที่จะยังมีเสียงนะครับมาอัดคลิปเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาสู่ส่วนของ patch วันนี้กันดีกว่าเนาะนะครับผมก็ส่วนของ patch วันนี้นะครับก็คือจะมีทั้งหมด สาม เรื่องด้วยกันเนาะก็ส่วนของอันแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon นะครับซึ่งส่วนของ dungeon ใหม่นะครับก็คือจะเป็น dungeon ศรัทธาแห่งนักดาบนั่นเองเนาะนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ dungeon นี้นะครับผมก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ dungeon ฟาร์มนะครับที่แจกเพชรเนาะหนึ่งพัน เม็ดนะครับแล้วก็แจกส่วนของ skill ชินอนด้วยนะครับซึ่งส่วนของ skill ชินอนอันนี้นะครับก็คือจะเป็น skill สำหรับ buff นั่นเองเนาะมีเพิ่ม Attack นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีรี เอส พี ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของ skill ของชินอนเนาะ ก็จะเป็น skill สี่ดาวนะนะครับนะท่านผู้ชมอ่าแล้วก็มีแจกอีโมจิของรีฟาด้วยนะครับนะท่านผู้ชมครับนะส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็เป็น dungeon ฟาร์มนั่นเองเนาะส่วนของแรกนะครับส่วนของ dungeon นี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือส่วนของแรกเนาะส่วนของ dungeon นี้นั่นเองนะครับก็คือจะมีส่วนของ skill ของชินอนนะครับมี skill ของรีฟาไออีโมจิของรีฟาเนาะนะครับแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆนานามากมายเลยนะครับไม่ได้ยินเสียงจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คนตัดต่อเขาเพิ่มเสียงให้อีกเนาะนะครับอ่ะโอเคเนาะแล้วก็มีของแลกต่างๆนานามากมายเลยนะครับ นะอ่ะ โอเคเนาะนะครับก็ของแรกนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของนี่เลยนะครับกิลแห่งกิลรอบที่ สามสิบสาม นะครับก็ได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะก็ใครที่มีกิลนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับผมอ่ะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของกิลแห่งกิลนะครับรอบที่ สามสิบสามนั่นเอง ครับส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่แล้วนะครับส่วนของตู้ใหม่นะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของตู้ธีมแนวแม่บ้านเนาะก็นำทีมโดยอาริสนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมีน้องซิซิก้านะครับมีซาจิแล้วก็มี อาสนานั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของตัวนี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่สาม step นั่นเองเนาะนะครับอ่ะก็ส่วนของระยะเวลาของตู้นี้เนี่ยก็จะหมดเดือนหน้าเลยนะครับวันที่ สิบสี่เนาะเดือนเมษายนนะครับตอนเวลาประมาณ อ่าบ่ายโมงนะครับผมอ่ะโอเคก็ส่วนของ skill แต่ละ skill ของตู้นี้นะ skill ทำอะไรได้บ้างก็เรามาดูส่วนของ skill แรกเลยนะครับส่วนของ skill แรกกันนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของอาสนะนะครับ skill อาสนะเนี่ยก็จะเป็น rapier ธาตุน้ำเนาะเป็น Connect Continue นะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูหนึ่งตัว แล้วก็ buff นะครับเพิ่มอัตราคีและลดค่าความเสียหายให้กับตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็เมื่อโดน monster โจมตีส่วนของผลของ buff อันเนี้ยจะหายไปนะครับ แล้วก็ Connect Continue ก็คือลดเวลา cooldown ของ skill ลงตามจำนวนการใช้ skill Connect Continue เท่ากับ สามร้อยหกสิบเก้า วินาทีนะครับ อันนี้คือส่วนของ skill ของอาสนานั่นเองเนาะ ส่วนของ skill ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของอลิสนะครับ skill อลิสเนี่ยก็จะเป็น slot buff นะครับ slot buff ธรรมดาเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็น้ำอันสดใสนะครับ พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย หน่วยเนาะ แล้วก็นี่แหละตัวฉันนะครับ เมื่อใส่ skill อลิสตามที่กำหนดเราจะได้รับ buff ตามนี้นะครับ ถ้าใส่สอง skill ก็อัตราคีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่สาม skill พลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่สี่ skill เอช พี เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ห้า skill ความเสียหายคีเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใส่หก skill พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือ skill ของอารินั่นเองเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill ของซาจินะครับก็เป็นหอกธาตุน้ำนะครับเป็น skill เร่งความเร็วเนาะ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วก็ buff ขั้นสองเมื่อกดปุ่มสวิตช์ด้วย skill นี้แล้วโจมตีโดนศัตรูจะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับจากศัตรูอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา สิบแปด วินาทีนะครับ อันนี้คือ skill ของซาจินั่นเองเนาะ ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ skill สุดท้ายแล้วนะครับ skill สุดท้ายก็คือจะเป็น skill ของน้องซีซิก้านะครับ skill ของน้องซีซิก้าเนี่ยก็คือจะเป็นมีดสั้นธาตุแสงทำอะไรได้บ้างก็ทำ damage หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์จำนวน สาม ครั้งให้กับศัตรูหนึ่งตัว buff เพิ่มพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ buff บนหัวลด damage จากศัตรูลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเราเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที อันนี้คือ skill ของน้องซิซิก้านั่นเองเนาะ อันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับที่มาทั้งหมดเนาะในตู้นี้นั่นเองครับ อันนี้คือส่วนของการอัปเดต patch เนาะที่มาทั้งหมดนะครับ แต่วันนี้ก็ทนทนฟังเสียงผมไปนิดนึงเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับ ก็ส่วนของสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีไว้เท่านี้นั่นเองเนาะก็อย่าลืมเนาะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดติดตามเนาะเพื่อติดตามนะครับการอัปเดตข่าวสารของเกม SAOIF ไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับผม